สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะครับผมอีกหนึ่งรุ่นครับกับ Toyota Vigo นะครับ อันนี้รถใช้งานวิ่งลงบ่อนะครับ ครับ บ่อกุ้งบ่อปลาเอออยากได้คันเร่งไวๆนะครับ มาจัดเลยนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่น โปรแกรมตรงรุ่น เสียบปุ๊บก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องรีเซ็ตอะไรทั้งสิ้นนี่สตาร์ทเลย นี่ครับฮะไม่มีไฟโชว์ นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ามันมีโหมดอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ มาที่โหมด เอ ไอ นะครับผม เอ ไอ อัจฉริยะปรับเองอัตโนมัตินะครับ เน้นขับ smooth smooth นะครับผมลื่นๆนะครับ แล้วก็มาอีกโหมดหนึ่งโหมด E โหมด Eco โหมดประหยัดน้ำมันสำหรับเดินทางยาวๆ เดินทางไกลๆนะครับ มีเก้าระดับ เราก็ปรับได้เลย อันนี้คันเร่งก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับ เน้นประหยัดครับไปอีกโหมดเลย โหมด S โหมดสปอร์ตนี่นะครับ โหมดสปอร์ตนี่คือปรับความไวของขาคันเร่งเราปรับเองได้เลย อยากได้รอบมาที่เร็วขึ้น ออกตัวแบบดีขึ้นจัดขึ้นนะครับ เราก็ปรับมีทั้งหมดเก้าระดับนี่ครับเก้าระดับเอาเรามาลองที่โหมดเก้าเลยเนี่ยคือออกตัวนี่คือต่างจากเดิมแน่นอนเพราะนี่รถใช้งานครับคันเร่งหน่วงๆเนี่ยเก้าหรือเราปรับได้เลยตามความชอบของเรานะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันเพิ่มอีกนะครับโหมด H โหมดหอบนะครับผมกันขโมยปิดควันนะสำหรับเข้าด่านแต่นี่รถเดิมรถใช้งานครับนี่เลยตอนนี้มีหลายรุ่นแล้วนะครับมีหลายรุ่นแล้วท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับขอฝากไว้หนึ่งรีวิวนะครับผมกับ Toyota Vigo นะครับขอบคุณครับ